สวัสดีตอนบ่ายครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีนะฮะเนาะ เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้อยู่ลาดกระบังสวนงู <coughs> คิดฮอดแม่ไหมครับ คิดฮอดแม่ คิด และคิดฮอดเรื่องราวตั้งแต่ยังเจ้าของยังน้อยน้อย ผมน่ะแม่ตายหนีจากตั้งแต่ผมอายุเก้าปีเดะ แม่ตายหนีจากตั้งแต่อายุเก้าปี แต่ว่าบัดนี้จำความ จำความได้ขอหล่อแขแหล่ตั้งแต่เจ้าของน้อยน้อยเนาะ นั่งกินข้าวล้อมวงกันเบิดซุคนเนาะ พ่อแม่ลูก ก็มีเอื้อยสามคนแล้วก็มีผมคนสุดท้าย บัดนี้มื้อนั้นกินข้าวกับซี้นแห้งเนาะ บ้านเราเอิ้นซี้นแห้ง กินแล้วจ้ำแจ่วไปนำ บัดเจ้าของน้อยน้อยเนาะ เฟียแม่อยู่ นั่งข้างแม่ ก็คือสิแม่นอายุหว่างสามสี่ปีนี่เด้อ กินแล้วก็เฮ็ดซี้นเหี่ยบาดเหี่ยหลุดมือตกปล่อง ถูกย้านถูกร้าย ที่จริงเลาก็บ่ร้ายดอกแม่กับพ่อ ย้านถูกร้ายมันก็เลยทำท่าจ้ำแจ่วแปะแล้วก็มาทำท่า ทำท่าแหนเนื้ออยู่ในมือเจ้าของ ทั้งทั้งที่ในมือนี่บ่มีเนื้อแล้วนะ กินไปสามสี่คำแม่ก็เลยหยิบเนื้อ หยิบเนื้อมาใส่มือให้ โอ้ แม่เลาก็รู้อยู่ตั่วนี่ว่า คิดเนาะประสาเด็กน้อย แท้แท้เจ้าของย้านแต่แม่ร้าย แม่เลยหยิบ เลยหยิบเนื้อมาใส่มือให้ หยิบซี้นแห้ง เจ้าของย้านแต่แม่ร้ายแท้แท้แม่ก็ซอมเบิ่งสังเกตเบิ่งเจ้าของอยู่เนาะ แล้วก็จำได้ตอนนั่งในหาบกะต่าเนาะ แต่กี้น้อยน้อย น้อยสิน้อยแรงเดะ แต่กี้กะต่าเนาะ แม่หาบ แม่หาบคอนแนวกินแนวอยากไปส่งเอื้อยดำนาอยู่นาเนาะ ข้างหนึ่งก็เจ้าของนั่งในกะต่า ข้างหนึ่งก็แนวกินแนวอยากก็น้อยตั่วนั่งกะต่าได้เนาะ สิสองสามปีนี่ติ จำได้ จำได้ฮอดตอนนอนอู่ จำได้ฮอดตอนนอนอู่ นอนในอู่อยู่เรือนตื่นขึ้นมาบ่เห็นแม่ ร้องหาแม่ แม่ อีแม่ ร้องหาแม่เนาะ แม่ก็ร้องมาเนาะ แม่ไปเล่นเรือนแม่ป้า เรือนแม่ป้านางอยู่ฝั่งตรงข้าม แม่อยู่พี้เลาว่า มาลงมาหาแม่ ลงมาหาแม่เลาว่า บ่ บ่ไปเด้อ ก็เลยว่ามารับ มารับ มารับเขา มารับเขา จำได้ขะลอแคะแลแล้วก็น้อยน้อย แม่แต่ก่อนนี่เรือนขายของ เรือนขายของชำเนาะ ลัก ลักฮอนแต่ก่อนมันเป็นฮอน ลักฮอนไปโรงเรียนบาด ลักไปหลายเดะ มื้อละหลายก้อนเดะ ใส่เต็มถุงไป บาดแม่เอาผ้ามาเย็บ เอากางเกงนักเรียนน่ะมาเย็บให้ แม่เห็นฮอนบาดนี้เจ้าของย้านถูกร้าย แม่บ่ร้ายเดะ เจ้าของย้านถูกร้ายบาด ก็เลยว่าผู้ใดล่ะเอาฮอนมาใส่ ถุงส่งเขานะ ก็เลยเว้า เว้าแก้ตัวนะ แก้ตัวไป แท้แท้เจ้าของเอามาใส่ แม่ก็บ่ร้ายเดะ หั้นย้านแต่แม่ร้าย โรงเรียนกับบ้านแต่กี้มันไกลกัน ไกลกันแรง ไกลกันแรง บ้านนี้ โรงเรียนน่ะกับ โรงเรียนกับเรือนน่ะมันไกลกันเนาะ ตอนเที่ยงนี่แม่สิหาบ แม่สิหาบขนมไปขายเดะ เลาก็สิใส่ บางเทื่อเลาก็ใส่ถุงปุ๋ยเลา บางเทื่อเลาก็ใส่ตะกร้า ตะกร้าหวายสมัยเก่ามันสิเป็นตะกร้าเป็นกลมกลมแล้วก็เป็นหูยาวยาวขึ้น หาบไปย่างตากแดดไป ก็สิต่างไปเบิ่งลูกนำนี่ล่ะ แม่ไปก็ม่วนติล่ะ จำจิกหลิกจกหลอกจำได้เบิด บัดนี้จำตอน บัดนี้จำได้ตอนไปตลาดกับแม่ ไปตลาดวารินแต่กี้ ไปตลาดวารินขาย แม่พาไปร้านขายยา ซื้อยา กินส่วง สมัยแม่บ่ทันโซเนาะ แม่มาโซตอน อ้า ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
มานะ
我那边那个调养个有比慢啊，这无比特别。
这就这个当然好，这个不老。这主要是对血管挺好。
那弄不落个比。
大个那边那就是明显那太高无他多了。
那弄的要得了高。
你讲高，那等我要熬糊的，就讲你讲，你讲你那这。
打电开开开。
不不不接不接。
ได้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 
不接。
在哪？
บัดนี้ ไข้ไปหาหมออยู่ร้านขายยาอยู่วาริน หมอเขาจัดยาให้กินก็เหงื่อแตกออกก็เซาไข้
还行吧。
จำได้ แม่ก็มาโซอิดอิดดอดดอด ในบั้นปลายชีวิตเลาก็มาตายตอนเจ้าของเลิกโรงเรียนนี่ล่ะ ตอนผมเลิกโรงเรียนประมาณ สี่โมงแลงนี่ล่ะ นั่งอยู่บันได เอื้อยนั่งข้าง เอื้อยผู้ใหญ่ เอื้อยหนม เอื้อยเต่านี่ ได้ยินแต่เอื้อยร้องว่าแม่ข้อยคือบ่หายใจ แม่ข้อยคือบ่หายใจว่าซั้น แต่ก่อนเลาสิตาย เลาสิตายดู๋ เลา เลาตายไปดู๋ เลาฟื้นขึ้นมาร้องใส่ไห เอ้ย ร้องใส่หม้อนึ่ง ร้องเอิ้น พี่น้องก็ร้องใส่ผู้เฒ่าร้องใส่มาเด้อบ่เอ้ย ลบมาอยู่นำลูกนำเต้ามึงเด้อ ร้องใส่หม้อนึ่ง ร้องเอาขวัญน่ะให้แม่หลบมา ตายหลายเทื่อตายแล้วฟื้นขึ้นมา เอิ้นเอาขวัญเลาใส่หม้อนึ่งก็หลบมา จำได้หลายอย่างอยู่ ความจำก็ฟื้นขึ้นมานำ จำได้ นอนอยู่ในบ่อน มุ้งใหญ่ใหญ่แต่กี้ขี้ใส่บ่อน ขี้ใส่บ่อนแม่ปลุกลุกขึ้นมาก็ว่าเจ้าของบ่ได้ขี้ก็ว่าอีเปาะ อีเปาะขี้ใส่ดากเขาก็ว่าน้อยน้อยเนาะ น้อยน้อยก็ว่าเอื้อยขี้ใส่ดาก <coughs> น้อยน้อยแม่ก็โซอิดอิดดอดดอด โซ โซหลายปีอยู่เดะเลาก็ตาย ตายหนีจาก <coughs> ไปขี้แตกอยู่โรงเรียนนำแหน่เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยแต่กี้มันส้วมก็บ่มี มีส้วมก็ย้านเดะ บ่กล้าเข้าส้วม นี่ล่ะความจำเกี่ยวกับแม่ จำได้ขึ้นมาเรื่อยเรื่อย จำได้ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเทื่อเล็กเทื่อน้อย อ่ะ โอเคครับผม บัดนี้ออกจากนี่แล้ว สวนงูลาดกระบังแล้วก็สิไป ไปพัทยา โอเคครับ วันนี้วันพฤหัสที่ วันพฤหัสที่ ยี่สิบหกธันวาคมหกเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสองนาทีโอเคครับ แขกจีนสามสิบคน สามสิบสามรวมไก่ครับผม ไปสวนไทยต่อครับสวัสดีครับ
น้ำตาแดงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเอา
ครับผม